สวัสดีค่ะพบกับนารถบ้านสมชายนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มานำเสนอรถเข้าใหม่นะคะ กับเจ้าคันนี้เลยเป็น NISSAN ALMERA เครื่อง 1.2 VL เกียร์ออโต้ปี 2013 รถสวยรถดีต้องที่รถบ้านสมชายนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้าโลโก้จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ไฟคู่หน้าไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ส่วนยางนะคะเดี๋ยวยางยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆคันนี้เป็นยางปี 2025 นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ตรงที่แก้มแบบนี้นะคะ มือเปิดประตูนะคะจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะสำหรับด้านหลังของ NISSAN ALMERA นะคะ ยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์หลังให้ทั้งหมด 2 จุดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในของรถกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในคุมโทนด้วยสีดำนะคะ กระจกนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับลดเสียงทางนี้ได้เลย เลขไมล์เพียงแค่ 105,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปนะคะ เป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ รองรับวิทยุ CD MP3 นะคะ แอร์เป็นแบบออโต้นะคะ คันนี้มีกุญแจให้ทั้งหมด 2 ดอกแบบนี้เลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนั่งสะดวกสบายมากๆเลยค่ะสำหรับเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ มีที่พักแขนที่วางแก้วน้ำให้ทั้งหมด 2 จุดแบบนี้เลยนะคะสำหรับบริเวณห้องเครื่องของ NISSAN ALMERA คันนี้นะคะ เป็นเครื่องเดิมๆไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะคะคันหน้าน็อตเม็ดอาร์คฝากระโปรงทุกอย่างยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆค่ะ NISSAN ALMERA เครื่อง 1.2 VL เกียร์ออโต้ปี 2013 คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 159,000 บาท 159,000 บาท ผ่อนได้นาน 60 งวด งวดละประมาณ 3 ใบเทาเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาที่เพจรถบ้านสมชายมินบุรีกทม หรือว่าจะเป็นไลน์แอดของรถบ้านสมชาย เบอร์โทร 0818151357 0818151357 0814803351 นะคะ 0814803351 ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ